เครื่องนะครับ Viewsonic X2000B VAVA Black นะครับ 2,500 ANSI Lumen 2,000 ANSI Lumen ทั้งสองตัวเป็น Single Laser ทั้งคู่ วันนี้ Tunn Gadgets นะครับ ขอเทียบคร่าวๆแล้วกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องสีสัน contrast นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมกำลัง test นะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ Ultra Short Throw 2 ตัว ตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวปัจจุบันนะครับก็คือปี 2023 อีกตัวหนึ่งประมาณปี 2021 ราคาตั้งของ 2 ตัวเนี่ยตอนเปิดตัวเนี่ยไล่เรียกกันนะครับ ด้านซ้ายมือเนี่ยคือ Viewsonic X2000B ด้านขวามือคือ VAVA L002 หรือว่า VAVA Black นะครับ เป็น Ultra Short Throw ที่มี Resolution เท่ากันอยู่ที่ 4K นะฮะ ด้านซ้ายมือตามสเปค Viewsonic เนี่ยเขาบอกว่าของเขามี Contrast อยู่ที่ประมาณ 3 ล้านต่อ 1 ส่วนด้านขวามือเนี่ยอยู่ประมาณ 3,000 ต่อ 1มาพูดถึงความสว่างนะครับ ตัว Viewsonic เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,000 ANSI Lumen แต่ในส่วนของ VAVA Black นะครับ VAVA Black เนี่ยเคลมว่าอยู่ที่ประมาณ 2,500 ANSI Lumen ตอนนี้นะครับเล่นด้วยจอ ALR PET Crystal ที่เป็นจอสำหรับ Ultra Short Throw โดยตรงในห้องที่มีแสงสว่าง ตอนนี้นะครับเปิดไฟก่อน เปิดไฟดูมือผมนะครับ นี่คือไฟห้องรับแขกไฟห้องที่ไม่ได้สว่างจ้าแบบแสงธรรมชาตินะฮะแต่ว่ามองเห็นได้อ่านหนังสือได้ทำงานได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะปิดไฟดู โทนสี2ตัวไม่เหมือนกันนะครับ ตัว X2000 เนี่ยผมยังไม่ได้ปรับระดับของแสงเลยนะฮะ ตัวนี้อายุหลอดการใช้งานยังอยู่ไม่เกิน 10 ชั่วโมงอยู่เลยนะครับ ตัว X2000B ด้านซ้ายมือ ส่วนด้านขวามือ VAVA Black เนี่ยต้องยอมรับเลยว่าใช้ไปน่าจะหลายร้อยชั่วโมงอยู่เหมือนกัน แต่ว่าทั้ง2ตัวเนี่ยเป็น Single Laser ทั้งคู่นะฮะ เรื่องอายุการใช้งานผมว่าไม่น่ามีผล สิ่งที่แตกต่างคือ โทนของภาพที่แตกต่างกันอยู่ เพื่อนๆชอบสีไหนครับ ผมชอบสีซ้ายนะ ผมชอบ Viewsonic X2000B มากกว่า แต่ในบางช็อตผมว่า X2000B มันอมแดงไปนิดนึง ลองดูคอนเทนต์อื่นนะฮะ เป็นแมวอยู่นี่ ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่แต่ว่าลองดูก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูตรงในเรื่องของ contrast หรือว่าภาพดำแล้วกัน โอ้โทนเขียวคนละโทนเลยนะครับ ตัวนี้ผมตั้งเป็นค่า standard โรงงานทั้งคู่นะครับ ในหมวดของ Movie นะฮะ ไม่ได้ไปปรับแต่งอะไร ด้านขวา VAVA Black เนี่ยมีปรับ white balance เล็กน้อยนะฮะ ไม่ได้เยอะ แต่ว่าได้ความ real ผมว่า Viewsonic สีดู real กว่า โอเค ไปดูในคอนเทนต์ในเรื่องของ ความดำแล้วกัน ขอดูไม้อีกรอบหนึ่ง โอเค เห็นไหม อัตราส่วนการบีบอัดต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นสเกลภาพต่ำไปนะครับ มันมีผิดเพี้ยนแน่นอนนะครับ เหตุเพราะว่า 2 ตัวนี้ผมหาโต๊ะวางที่มันไซส์ เท่ากันไม่ได้นะครับ ยิ่งวางใกล้จอเท่าไหร่ภาพยิ่งเล็กลงนะครับ ด้านขวามือเลยดูเล็กกว่า เพราะว่ามันสูงกว่าด้านซ้ายมือประมาณ จริงๆก็ไม่เยอะนะ ประมาณ 5 เซนนะครับ ด้านซ้ายมือเตี้ยกว่านะครับ ภาพเลยใหญ่กว่า ขวามือเนี่ย VAVA Black เนี่ยปรับ Keystone ได้ 8 จุด X2000B ปรับได้แค่ 4 จุด จุดนี้ครับเป็นจุดที่ตอบยากมากเลยว่าตกลงมันเป็นสีอะไรกันแน่นะครับ ลองดูภาพที่เป็นพื้นดินนะ สรุปผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าจริงๆมันสีอะไรนะครับ แต่ถ้าดูจากในมือถือของ iPhone เนี่ย มันจะออกสี ไม่ซ้ายกับไม่ขวาแน่นอน อันนี้มั่นใจครับจำได้ พอจำฉากได้ช็อตที่ม้ากำลังวิ่งข้ามสิ่งกีดขวางไปแล้วนะครับ อันนี้กลายเป็น VAVA Black ดูโอเคมาก เนี่ยครับ มันจะเห็นอยู่ตรงนี้ครับ ลองดูฉากนะครับ คือด้านขวามือเนี่ย อาจจะเป็นเพราะด้วย contrast ที่ต่ำกว่านะครับ การแยกชั้นของแสงเนี่ย มันจะเห็นชัดเจน ส่วนด้านซ้ายมือเนี่ย ตามที่เขาบอกก็คือ3ล้านต่อ1ก็ดูแตกต่างครับ โอเค นี่จุดหนึ่งนะครับที่เห็นความแตกต่าง ในเรื่องของความละเอียดเนี่ยผมขอก้าวผ่านนะครับ เพราะว่าผมเล่นไฟล์สตรีมมิ่งนะครับ เป็นเล่นผ่าน Apple TV ในเรื่องของ resolution ผมมั่นใจนะครับว่ามันค่อนข้างจะใกล้เคียงกัน แต่ผมชอบผู้หญิงคนซ้ายมือมากกว่าคนขวามือนะฮะ ว้าว วัตถุประสงค์นะครับที่ Tunn Gadgets เอาโปรเจคเตอร์2ตัวมาให้ดูนะครับ คือในตอนนี้ในตลาดเนี่ยมันจะมีทั้ง Triple Laser แล้วก็ Single Laser ในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่เป็น Single Laser เนี่ยราคาค่อนข้างจะดีนะครับ ก็คือถูกนั่นเองนะครับ ได้ส่วนลดเยอะ ก็เอามาเป็น choice ครับ แม้กระทั่งตัว VAVA นะครับที่เป็นประมาณปี 2021 เนี่ยกับเทียบ Viewsonic เนี่ยผมว่ามันให้มาตรฐานที่ใกล้เคียงกันมากนะครับ ก็เพื่อนๆลองตัดสินใจดูนะครับว่าไอ้จากภาพที่เราฉายให้ดูเนี่ย นะครับความแตกต่างประมาณนี้นะครับถ้ามองว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ รุ่นเก่าก็จัดได้ครับ ยังไงถ้าไปจัดเครื่องเล่น Laser TV หรือ Ultra Short Throw มาแล้วนะครับมองหาจอดีๆนะครับทัก Tunn Gadget มาได้นะครับเราเป็นตัวแทนจำหน่าย XY Screen นะครับซึ่งมีจอ Ultra Short Throw โดยตรงด้วยนะครับชื่อ ALR Pet Crystal นะครับก็คือตัวที่โชว์ในคลิปวิดีโอนี่แหละครับ ขอบคุณมากนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ